สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันตามที่ได้เคยบอกไว้นะครับ ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ว่าวิวของช่องขึ้นทุก 10,000 วิวก็จะมาพบกันนะครับ วันนี้ 91,000 วิวแล้วนะครับ มีผู้ติดตาม 900 กว่าท่านนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ การมีคน มาฟังเพลงที่เราร้องนะฮะการที่มีคนมา ติดตามนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ น่าดีใจนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะผมคิดว่าการ มาฟังเพลงกันเนี่ยนะครับ หรือว่ามารู้จักกันเนี่ย บางท่านบอกว่าเป็นความบังเอิญนะ แต่ในความเห็นผมมันไม่น่าใช่ความบังเอิญนะครับ มัน จากการที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เชื่อนะครับในหลักของเหตุผลนะครับ ในสายของพุทธศาสนาท่านบอกว่า ทุกอย่างเกิดตามเหตุและปัจจัยนะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะมาฟังเพลงกันมาเจอกันนะครับ มาคุย กันอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ย่อมมีเหตุในอดีตมาก่อนนะผลถึงมาแบบนี้นะครับ นะบางท่านบอกว่า ความบังเอิญไม่มีในโลกนะ <laughs> บอกความบังเอิญไม่มีนะครับ จริงๆผมก็เชื่อเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าการได้สั่งสมความผูกพันกันมานะครับ ก็ย่อมเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด ได้มาเจอกัน แม้แต่ผ่านฟังเพลงกันก็ตามนะครับนั้นก็เป็นเรื่องที่ เชื่ออย่างนั้นนะครับ เพลงหลายเพลงก็มีเนื้อหาแบบนั้นนะฮะ เรื่อง ของเช่นเพลงแรกเจออย่างเงี้ยนะครับ เช่นเพลงเนื้อคู่ต่างๆนะครับ หลายเพลงนะครับ ก็มีเนื้อหาแบบนั้นว่า แล้วทำไมอยู่ๆไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะฮะ ฝันเห็นปุ๊บเจอหน้าปั๊บเนี่ยคนนี้ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพลงแรกเจอประมาณนั้นนะครับ นั่นก็คือ มันก็มีความผูกพันกันมานะครับ ในแต่อดีตนะฮะ มากน้อยต่างกันนะครับ อาจจะมีความสัมพันธ์กันมาเราไม่ทราบหรอกครับว่าบางทีเราพูดกันว่า ทำอย่างนี้น่าจะได้อย่างนั้นทำอย่างนั้นน่าจะเกิดผลอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะบางทีเราจับคู่ไม่ได้ ว่าที่เราทำมาเราจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรมาบ้าง ผลเกิดวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุอะไร นั่นก็ มันเป็นเรื่องที่ มีเหตุมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่อง ที่ เชื่อเป็นเรื่องที่เชื่อนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่าการที่จะมารู้จักกันฟังเพลงกันนะครับ คุยกันสนิทสนมกันอะไรก็ตามในวันนี้เนี่ย ก็ต้องมีเหตุมาก่อนนะครับ มากน้อยก็ต่างกันไปนะครับ ก็ เนื้อเพลงหลายเพลงก็เป็นแบบนั้นอย่างที่บอกนะครับ ก็คงจะต้อง ร้องเพลงต่อไปนะครับ แล้วก็ คิดว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้เข้ามาฟังเพลงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเราคงมีเหตุในอดีตร่วมกันมานะ <laughs> ถึงมาเจอหน้ากันวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับไว้เจอในโอกาสต่อไปนะครับ 100,000 วิวครับ ขอบคุณครับ